รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้ชมกับรถ Toyota Vios นะคะ Vios คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะคะทุกท่านรถปี ศูนย์เก้า ค่ะ ทรงสวยเลยทีเดียวนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Vios สีขาว เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ค่ะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเอง ชื่อผู้ขายตรงตามเล่มเลยนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ น้ำมันล้วนเลยค่ะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า เลือกเติมได้ใช้ได้หมด รถสวยใช้งานน้อยนะคะ แสนต้นๆเท่านั้นเล่มก็สวยนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ สนใจเจรจาต่อรองราคาหรือต้องการนัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อคุยกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย ทางแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ